สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม เช้าวันนี้ก็วันที่ 8 แล้วนะครับผม ตามคำมั่นสัญญาตามเลขของแม่เล็กมาให้แล้วนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานอัด 4-5 รอบก็ใช้ไม่ได้นะ เครื่องอัดเสีย โทรศัพท์ไม่เป็นใจนะ ลองดูอีกทีวันนี้ล้างขยะเรียบร้อยอัดลองดูใหม่นะ แม่เล็กมา2 กับ 3ครับผม เราไปตามดูว่า2 กับ 3กับรหัส369จะเข้ากันไหมงวดนี้ ตามชมนะครับ เก็บออกซะก่อนนะ เก็บออกซะก่อนนะอันนี้อันเดิมนะใครโชคดีบ้าง นะฮะ ใครโชคดีบ้าง งวดที่แล้วแม่เล็กเอาให้ดูงวดที่แล้วก่อนนะวิ่ง5 กับ 6นะเข้า58นะตัวแรกเลยนะ58 59 50 51นะอันนี้ จับโดยรหัส369โค้ดนะ จับที่6ก็69 60 61 62นะ เด่น59 69 79รอง85 58 50 60นะล่าง เข้านะ58 59ยาวเลยว่า58 59เข้าที่58นะตัวที่2 59นี่ตัวชอบไม่เข้านะมาเข้าตัวแรกนะ58เลขเด่นก็เข้าไปนะที่เป็นตัวกลับนะ69นะงวดนี้เรามาตามต่อกันนะฮะ เลขวิ่งแม่เล็กมาที่2 กับ 3นะ ปู่เยี่ยมลองทำให้ดูหน่อยนะ2 กับ 3จะมาที่ตัวไหน ถ้าสมมติว่าวิ่ง2 กับ 3นะ จับโดย รหัส369โค้ดนะ ตัวนี้เป็นรหัสของจักรวาลนะ นักวิทยาศาสตร์รู้จักรหัสตัวนี้ดีนะฮะ ทุกอย่างจะ เก็บไว้ในรหัส ของตัวนี้นะไม่ว่าสสารและพลังงาน แรงกระทำนะมนุษย์เราก็เหมือนกัน วางไว้ที่รหัส369นะฮะเรามาดูแม่เล็กวิ่งมา2จะมาที่ตัวไหนนะฮะ 2มานะ จับรหัส369 2ก็ไปที่5แล้วครับผม ตัวแรก25 26 27 28นะ ปู่เยี่ยมขออนุญาตไปถึง29ก็แล้วกันนะเอา5ตัวนะ5ตัวจอดนะพอแล้ว รหัส3นะครับผม จับไปที่ตัวไหนนะ3ก็ไปที่36แล้วฮะนับไป3แต้มก็ไปที่36 37 38 39แล้วก็30นะฮะ เรามาดูว่าตัวไหนมันจะเด่นมากที่สุด จากรหัส369หาตัวเด่นนะฮะ เลขแม่เล็กนี่ตามที่ปู่เยี่ยมรู้จักแม่เล็กมาได้4 ปีนะเลขแกเข้าตลอดได้จากพระธุดงค์นะ หลวงพ่อพระธุดงค์เนี่ยไปเจอกันกลางทาง ก็ให้เบอร์โทรกันไว้นะเผื่อมีประโยชน์หลวงพ่อว่าอย่างนั้น หลวงพ่อก็ไปอยู่ในถ้ำในเหวแล้วครับ ถึงเวลาก็โทรกิ้งก้างมาบอกกันนะวิ่งตัวนั้นตัวนี้เข้าบนเข้าล่างได้นะฮะ บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างเข้าแต่บนเข้าแต่ล่างไว้อย่างนั้นนะฮะ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมนี่5กับ6ก็เข้าบนเข้าล่างนะฮะ งวดที่ผ่านมานานกว่านั้นก็มีนะผู้เยี่ยมคัดลอกมาแค่นี้ นะ7กับ8นะ ออก70ล่างนะ4กับ5 4กับ5นี่เข้าตัวไหนเข้า47ใช่ไหม5กับ6นะเข้า50 05นี่เข้า05 1กับ2เข้า14นะ5กับ6ก็เข้านี่นะ58 69เข้าบนล่าง งวดนี้1กับ2จับได้มากอย่างนี้ เอาไม่ไหวนะมันเยอะขอตัวเดียวได้ไหม ตามสไตล์ตัวเดียวก็เอาตัว ถ้า2มาตัวแรกชอบเข้านะไม่เกิน3ตัวนะ25 26 27นะฮะประมาณนี้ ถ้า3ก็36 37 38นะก็ประมาณนี้นะ3ตัวแรกนี่ แต่ถ้าวงกลมมาจริงๆนะถ้าชอบที่3ปู่เยี่ยมจะชอบที่37นะครับผม ถ้าตัวเดียวก็38นะฮะ เรามาหาตัวเด่นกันนะ หลัก2เนี่ยชอบที่25นอกจากนั้นก็27แล้วก็ไป29 26 28ก็อย่าเว้นนะแต่เป็นตัวรองไปนะ รอง26กับ28ตัวเด่นเอาก่อนเพื่อนนี่25เลยนะกับ29นี่มา เด่นอีกตัวถ้าไม่มากลุ่มนี้ก็จะมาที่37 38ให้4ชุดนะครับผม ถ้าชุดเดียวปังๆถ้าน้อยชุดก็เอา25กับ38นี่3 38 25 29นี่เด่นนะ3ตัวนี่37ก็อย่าไปเว้นมันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ไม่ให้เว้นเพราะว่ามันเข้ามาได้นะครับผมเลขแม่เล็ก ไปได้นะ ขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งนะ ถ้าเทียบกับสูตรอื่นๆแล้วนะฮะสูตรแม่เล็ก ทำมานะครับผม ถ้าเทียบสูตรอื่นๆนะสมมุติว่าสูตร เสียปีดาสูตรข้ามหัวกันนะ สมมติว่าวิ่งงวดก่อนวิ่ง5 6นะฮะจะทำให้ดู ว่าตำแหน่งมันจะอยู่ตรงไหนนะ เลขออก93นะครับตั้งที่3 3 4 5 6นี่เขาวิ่ง5 6นะฮะมาตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้5 6 7 8 9 0เลขมันจะข้ามหัวกันนะ1 2 3 4ถ้า5 6อยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ5ก็ต้องวิ่งมาที่9กับ0ที่จับกันนะจับใส่9กับ0นี่เลยนะฮะ ก็จะได้เท่ากับ59 69 50 60เลขแม่เล็กวิ่ง5กับ6นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะเข้าตัวกลับนะครับ6990ถ้าจับมาทางนี้ก็95 96 05 06ติดทั้งหมดเลยวิ่ง5กับ6นะติด96เห็นไหม สมมติว่างวดนี้วิ่ง เอาสีตัดกันหน่อยจะได้ชัด2 3อันนี้เทียบสูตรให้ดูนะ เลขออก96ก็ตั้งที่6 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7นะ มันวิ่ง2 3ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งที่มันวิ่ง นี่2 กับ 3นะอยู่ตรงนี้นะ เรียกข้ามหัวกันนะจะทำให้ดูนะ2 กับ 3เอา ป้ายสีให้หน่อยตัววิ่งนะ วิ่ง2 กับ 3 2 กับ 3ถ้ามันวิ่งอย่างนี้มันจะข้ามหัวกันนะมาที่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ถ้าจับ ก็จะได้8 2 8 3 9 2 9 3 2 8 2 9 3 8 3 9วิ่ง2 3ติดหมดเลยนะ ข้ามมาทางนี้นะข้ามมา6 7 6 7มา2 3ก็เป็น6 2 6 3 7 2 7 3 2 6 3 6 2 7 3 7นั่น ไปเยอะซะแล้วนะฮะ ถ้าเยอะอย่างนี้ถ้ามันมามันก็แค่ ติดหลักหน่วยนะ เทียบกับที่เราทำก็มี ติดถ้าติดหลักหน่วยนะ29มี92 28 82นี่ตัวเด่นนะครับผม ถ้า3มาติดหลักหน่วยก็มา83กับ93เนี่ยหมดทุกตัวเลยนะเห็นไหม ทางนี้ก็ประมาณ27 37นะ หรือจะมาที่26ได้ไหมนะ เอาตามหลักของเรานี่แหละนะครับผมมีน้อยชุดนะฮะ รหัส369ไปหยิบลอตเตอรี่กันลองดูนะครับ25 29 37 38หรือ27ก็อย่าเว้นกันนะเอาไปเลย อำลาพาจากเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีกับเลขวิ่งแม่เล็กในปีใหม่กันแล้วกันนะ17 มค 65ได้กันทุกคนนะครับโชคดีโชคดีมีสุขครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ